สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่เจ้าไดโนเสาร์กันนะครับ นี่อันนี้คือตัวแรกนะครับเป็นแบบคนถอยนั่นเองนี่ แต่นี้รู้สึกว่าถ่านจะอ่อนๆนะครับมีไฟด้านหลังเห็นไหม นี่มีปากด้านหน้าเราจะมาอยู่กับวัวควายไปก่อนนะครับนี่ช้างม้าวัวควายพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาวิ่งรวมกันนี่อันนี้ก็คือ นี่กินพืชนะครับนี่มีการฉายแสงด้วยเห็นไหมครับ ฉายแสงแล้วนี่ก็กินเนื้อ ไทแรนโนซอรัสนะครับ นะ ปิ้วนะ ปิ้วนี่ อันนี้รู้สึกฐานอ่อนแน่แต่ทีเด็ดคือตัวนี้นะครับแล้วเราปิดสวิตช์ก่อน ทีเด็ดของเราคือตัวนี้นี่อันนี้เป็นของเล่นใหม่นะครับนะเป็นเขี้ยวกุดนะครับ How to Train Your Dragon นะครับนี่เป็น นะเป็นยังไงเปิดดูเลยดีกว่านะครับอันนี้ตัวละ120 บาทนี่เป็นตัวสีดำนี่หมดแล้วนะครับนี่ก็จะมีปีกเดี๋ยวให้เพื่อนดู ใส่ปีกไปอย่างนี้ใช่ไหมนะ ปึ๊บใส่ปีกไปโอ้ตัวเอกเลยนะครับ ปึ๊บนี่ ใส่หางใส่หางครับ ชึบนี่นะแล้วก็มีคนด้วยนะครับอันนี้เอา คนมาครับ นี่ครับนี่คนขี่มังกรนะครับ เราเสียบไปนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ กึ๊บ แล้วก็ที่บังคับก็มายัดใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วเราก็ใส่ถ่านมาแล้วนะครับ3ก้อนตรงนี้นะครับ นะ ปึ๊บแล้วก็เปิดโอ้โหมาแล้วครับ ยังไง เขี้ยวกุดยังโหดนะครับช้างมาวิ่งด้วยไป อุ้ย ไปเลยนะครับ ควายมาวิ่งด้วย อ้าวคนล่วงเลยนะครับ ควาย วัวมาด้วย แล้วก็ม้า นะครับ นี่บินมาแล้วครับเขี้ยวกุด โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย